สวัสดีค่ะ สาวอีสานบ้านนาจ้า วันนี้จะพาทำหมกหน่อไม้ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังจากโควิด โควิดซานะคะ โควิดซาเราก็จะมาทำหมกหน่อไม้กัน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือเครื่องที่เราตำ ก็จะไปอีสานตลอดเลยเนาะ อันนี้คือเครื่องที่เราตำแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุง อันนี้คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่เอามาเคี่ยนแล้วนะ เอามาเคี่ยน อุ๊ย มาค่ะ มาค่ะ อันนี้น้ำย่านางค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป
เอาหม้อต้มแล้วนะเนาะ
จ้า
ติดแล้วครับแม่
เก่งอยู่ เก่งอยู่ ดังไฟติดอยู่ กูแต่ลวก
ฉีด
จุดจุดจุด
ไอ้พวกหนอนหนอนเขียวเหรอแม่
สามชั้นค่ะ
เวลา
ใส่ลงไป
กันหนอนเขียว
โอ้ ไม่เอานั่นก็ดี เอาอันอื่น
ดูในดูใน YouTube อ่ะ
ไม่ยังล่ะ
เขาใช้กาแฟ กาแฟสองช้อนโต๊ะกับน้ำสองลิตร ฉีดทุกสามวันง่ายกว่า
เอ๊ะ
ต้ม ต้มใส่ น้ำร้อนให้มันละลาย แล้วก็มาผสมน้ำเย็น แล้วก็ไปพ่น
ใส่เยอะๆนะคะ ใส่เยอะๆนะคะ นี่
อะไรใส่เยอะ เมื่อคืนนอนดูหลับเลย เมื่อคืนผมเปิดให้ให้น้องนอนดูแล้วสักพักหลับเฉยเลย
เอากาแฟสิ
กาแฟเขาก็ปลุกไอ้พวก ผักได้ กันเพี้ยอะไร
เครื่องใส่ค่ะ
เขาเจ้าบอกอยู่ว่าคุ้มปลูกควรบ่ ไม่ว่าน้อง เขาเจ้าเลยว่านี่มาเจ้าใส่กาแฟสีที่หลังลูกว่าสั่นเขาว่า
ครับ
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
มีมะกอกโกนการโพส
<laughs> เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิค่ะ
นี่นะครับใส่กะทิ ราดกะทิ
อันนี้เป็นสูตร ที่บ้านนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้ครับ เขาเรียกกะทินะครับ
แล้วก็ใส่
แต่มองยังไงก็ไม่ใช่กะทิ
ใส่กะทิแต่ว่าเราจะใส่ปลาร้านะคะอันนี้เป็นสูตรของที่บ้านนะคะ
ผมใส่ปลาร้าด้วยอันนี้ขอผ่านปลาร้ายี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ารีวิว บอกไม่ได้ค่ะ รสดี ผงปรุงรสค่ะใส่ผงปรุงรสอีก แล้วก็ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้นัว เกลือนี่จะนัวมากเลยค่ะทุกคน
แล้วอันนี้ล่ะครับ
ใส่ทีหลังนะคะอันนี้ใบแมงลักค่ะ ใส่ทีหลังเสร็จแล้วก็คนค่ะ
เอ๊ะระหว่างคนกับคลุกนี่มันต่างกันตรงไหน
คนกับคลุก คลุกคลุกคลุก น่ากินมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ที่ทำอยู่รู้สึกว่าเป็นการคลุกนะไม่ใช่คน
นี่ค่ะอันนี้คือ คนเป็นภาษาอีสานนะคะ
แล้วคลุกในภาษาใครครับ
ภาษากลางค่ะ
อ๋อภาษากลาง
ภาษากลางทั่วไป
อ๋อผมผมเป็นคนภาคกลางก็เลยเรียกว่าคลุก ของคุณภาคอีสานต้องคนใช่ไหมครับ
คนค่ะคน เป็นตาแซ่บ อันนี้เราไม่ชิมนะคะเราใช้วิธีการ กะเอา เราไม่ได้ชิม
ตักชิมสักหน่อยไหมครับลองตักชิมสักหน่อยไหมครับ
ขอลูกโดดหน่อย ได้แล้วจ้า
อยู่ถุงไหนอ่ะ
อยู่ตะกร้าค่ะอยู่ตะกร้า
อ๋อเจอละเจอละตะกร้า ต้อง ยก โดดเด้ง
เรามาห่อกันเลย
โดดเด้ง
งานพอหัดแอวลองให้มันไปหอดใจ
นี่ค่ะ อันนี้เราจะทำไปวัดด้วยนะคะ พรุ่งนี้วันแม่นะคะ เราจะทำไปวัดด้วย ลูกโดดค่ะทุกคน เป็นลูกโดด ภาษาที่นี่เรียกลูกโดดนะ
นั่งนี่น่ากินบ่ล่ะนั่ง นั่ง
นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งหมกสวยๆงามๆ
เอาฝาหม้อไปปิดใช่ไหม
อยู่ข้างนู่นค่ะปลาหม้ออยู่ข้างหลัง ล้างมาแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไม้กลัดค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาไม้กลัดกลัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งหมกนะคะ ใส่ไว้ หมกที่สอง
หมกที่สองค่ะคุณผู้ชม น่ากินมากเลยค่ะทุกคน หนึ่งหมกค่ะ อันนี้ก็จะสวยๆหน่อยเนาะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ได้ทั้งหมดแปดห่อ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันนะคะ แล้วก็ปิดฝาไป อีกประมาณยี่สิบนาที มาดูกัน เปิดผอบ มาเปิดผอบ ว้าว เดี๋ยวต้องเอาไปดูสักหมกหนึ่งก่อนนะคะ ว่าจะสุกหรือยัง เปิด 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 ร้อน หอม หอม สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ว้าว เป็นตาแซ่บ
หอมอ่ะ
อืม